สวัสดีจ้ะมื้อนี้มาตามกระแสจักหน่อย จะมาทำพาทำตำเส้นเล็กอ่ะมื้อนี้นะคะอยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้องข่อยใส่แบบพริกแห้งนะจ๊ะวันนี้เราใช้พริกแห้งพริกแห้งกระเทียมนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายคือว่าใส่เลยน้ำตาลมักหวานก็ใส่หลายบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่ตับมันมีตำแบบบ้านนอกบ้านนอกจากแม่ครัวหัวปลาเด้อพี่น้องใส่บักเขือเทศลงไปอันนี้เป็นบักเขือเทศหน่อยควรบ่ต้องเอาออก ไม่ต้องปาดมีดใส่มะนาวนิดหน่อยเพราะเราใส่มะเขือเทศลงไปแล้วมะเขือเทศมันสิเขาเรียกว่าหยังก่อนมะเขือเทศบ้านมันมันสิส้มสิ่งที่ขาดบ่ได้นี่เนาะปลาแดกสูตรแซ่บของข่อยเด้อนี่บอกขอบอกนี่เราก็ใส่พอประมาณนะคะคนนี้กันหน่อยซิมอืมแซ่บแต่ว่าข่อยสิมักนัวจักหน่อยข่อยจะเติมจุ๊บไปจักหน่อยนะคะอืมขี้คร้านนำหาเอาไว้นี่ซะ <laughs> มื้อนั้น <laughs> มื้อนั้นข่อยนำหานี่เส้นเล็กที่เราลวกไว้นะคะเอาลงไปพี่น้องเอาลงไปแคบหมูเอาลงไปนี่อื้อหืออืมอื้อหือเส้นเล็กนะคะลวกเส้นแล้วให้เอาอันกระเทียมเจียวใส่ไว้เด้อหรือว่าน้ำมันหมูก็ได้เส้นเฮาสิบ่ได้ติดกันเด้อพี่น้องอืมอืมชิมก่อนชิมก่อนอืมส้มเฮาเฮ็ดเองกินเองอืมส้มเฮาก็สิตัดด้วยน้ำตาลเพราะว่าข่อยมักหวานนัวน้ำปลาแดกบ่ต้องไปซีเรียสบ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นคอนเทนต์เฮ็ดคลิปให้มันกินได้เด้อนี่บ่แม่นว่าจ๊อกๆๆๆแล้วเทออกแซ่บบ่แม่นเฮ็ดเองก็ต้องกินเองก็ต้องแซ่บเองอืมอืมแซ่บแล้วเนาะอื้อหือหมดไปอยู่ในครกอื้อหือปาดอืม
Wow.
ตำเส้นเล็กสมคำเล่าลืออะอืมอืมอืมเอาผักก่อนเดี๋ยวเถอะวะ <laughs> ผักก็แหน่แต่ว่าตายแล้วบ่ได้ล้างกินโลดตายแล้วอืมอืมเนาะตำเส้นเล็กข้าวผัดหมูอืมกินกับผักอืมเขาบอกว่าฟินมากอืมอืมแซ่บที่สุดผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินไปลองเด้ออืมว้าแซ่บอืมอืม อืมอืม ฟินมาก อืม อืม แซ่บอีหลี ผู้ใดบ่เคยกินไปลองนะคะตำเส้นเล็กเฮากินกับแคบหมูนะ สุดยอด สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะลองไปกินมั้งเด้อจ้า